แล้วเนาะ ดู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 กัดดูกัดย่าดูกัดดูดูมันกัด ดูมันกัดฉันดูมันกัดฉัน เลือดอาบเลยพี่น้องเอ้ยยุง ไม่ไหวแล้วมั้ง เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มีพื้นที่ว่างเลย กัดกันแบบนี้เลยนะ กัดกันแบบนี้เลยนะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย แย่เลยนะ ยุงเยอะมาก เยอะมากวันนี้ลงน้ำดีกว่า ไปไป ไป ทิ้งไว้นี่อ่ะ รางจืด มันเยอะเกิน แล้วยุงก็มา สุมกันเข้าไป สุมกันเข้าไป <laughs> ยุงยุงยุง ยุงก็เยอะ ยุงก็เยอะ แดดร้อนๆอย่างนี้เดี๋ยวฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เห็นไหม มาใกล้ๆนี่ โอ้ยยุงกัด ยุงเป็นล้าน ยุงเป็นล้านเลย โอ้ย my god มาอยู่หน้านี้ เนาะ มา มานะคะ โอ้ ขนาดกลางวันนะ ยุงยังโอ้โหยุงเพียบ พี่น้องจ๋า ยุงเพียบเลย ยุงเยอะจริงๆยุงเอ้ยยุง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  ยุงมันยุงหัวใจ น่าเดินกลางแดดอย่างนี้ยังยุง โอ้ที่อยู่ในดงนั้นไงไอ้ รางจืดที่บ้าน มีคนเขาปลูกเอาไว้ เนี่ย จะไล่เก็บเวลาสักหน่อยสักหน่อย ไม่ได้อันนี้มันเขียนคอมเมนต์ไม่ได้แชทสด แชทสดแสดงข้อความสิ ทำยังไงจะพิมพ์ได้อันนี้ <laughs> เครื่องนี้ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ ไปพิมพ์เอาทีหลังนะ ไป เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น เด็กไปโรงเรียนก็โล่งอย่างนี้แหละ มาเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นอยู่ในสวน จริงมันมีสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะ <laughs> ลองดูลองดูลองดูพี่น้องจ๋า เติมเวลาหน่อยนะโอ้โหเมื่อคืนนี้ได้เยอะอยู่นะ เมื่อคืน2 ชั่วโมง ตอนกลางวัน2 ชั่วโมง ก็เป็น4 ชั่วโมงก็มีเพื่อนๆเข้ามาเนาะให้กำลังใจ จำนวนผู้ชมที่เข้ามามันมีส่วนนะ ไม่มีใครชมอย่างเงี้ย เวลาจะไปเพิ่มได้ยังไงเนาะ ย่าก็ไปทีละนิดนี่แหละ ตั้งแต่เดือนนั้นเนี่ยที่เริ่ม StreamYard เกือบ2 เดือนแล้วนะตุลาพฤศจิกา ตุลากันยา กันยาตุลาพฤศจิกา 2-3 เดือนนี้ได้500 ชั่วโมง โอ้กว่าจะได้4,000 ชั่วโมงก็ตั้งกี่เดือน แต่ถ้าทำได้มันก็โอเคนะ บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า มาดูบรรยากาศดีๆมีไลฟ์ทุกวันเลยนะ <laughs> แต่เน็ตมันไม่ค่อยได้ไงออกมานอกบ้านไม่มีเน็ต มาฟังเสียงน้ำ สู้ๆซ่าซ่า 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 สดชื่นไหมจ๊ะ สดชื่นไหมจ๊ะ ลืมเก็บรูปนี้ไว้ เดี๋ยวมาเก็บรูปนี้ไว้ก่อน สู้ๆซ่าซ่า ยุงจะกัดค่อยบอ ยุงจะกัดค่อยบอ อ่ะเดี๋ยวแคปรูปนี้ไว้ก่อน แคปรูปนี้ไว้ก่อน แคปรูปนี้ไว้ก่อน เสียงน้ำ เสียงน้ำ โอเค กัดกัดกัด โอ้ยกัดไม่อยากอาบเลย ตุ่มเนี่ย ไป เสื้อตัวนี้คอกว้างก้ม ต้องระวัง ต้องระวังนะต้องระวังนะ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เขาเปิดหรือเปล่า
เปิดครับเปิด
เปิดนะโอเค นี่มาไหว้พระตรงนี้ด้วย มาไหว้พระกันจ้า เมื่อกี้เราไฮไลท์ไปเลยใช่ไหม จำไม่ได้นะ <laughs> ย่านี่ก็